วิธีการติดตั้ง Dock UI OBS Sponsor เวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ มาดูกันขั้นตอนแรกนะครับ ให้เพื่อนๆไปที่ TikTok นะครับ หน้า TikTok ของผมเลย แล้วก็ไปที่ Link Bio นะครับ กดเข้าไปได้เลยครับ Open เลย แล้วก็ไปที่ Dock UI in OBS นะครับ มันจะเข้ามาที่ Google Site ของผมนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ ตรงแผงควบคุมจัดการรูปผู้สนับสนุนนะครับ ก็คือ Dock UI Sponsor Version หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ ก็สามารถกดที่ลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะครับ จากนั้นให้เพื่อนๆไปคลิกขวา Copy ที่ลิงก์ครับ อ่า ตรงนี้ก็ปิดไปได้เลยครับ ไปที่หน้าโปรแกรม OBS นะครับ Dock นะครับ แล้วก็ Custom Browser Dock ครับ จากนั้นพิมพ์ Dock Name นะครับ อ่า ผมตั้งเป็นชื่อ Sponsor แล้วกันนะครับ แล้วก็วางลิงก์เลยครับ ที่เรา Copy มาเมื่อกี้ กด Apply ครับ นี่เราจะได้หน้าต่าง Dock ยู ไอ ตัวนี้มา กดโค้ดก่อนนะ แล้วก็ผมเอามาไว้ตรงนี้แล้วกัน นี่ จากนั้นนะครับในซอสนะครับให้เพื่อนๆสร้าง Browser Source ขึ้นมา อ่า ผมเอาเป็น main ละกันนะครับ อ่า แล้วก็ในลิงก์เพื่อนๆเข้าไปที่วิธีการใช้งานครับ กด Auto Panel ครับ อันนี้จะเป็นแบบ main หลักนะครับ เป็นซอสหลักที่แบบเปลี่ยนได้นะครับ อันนี้เป็นซอสหลักนะ กดคัดลอกครับ แล้วมาวางครับ ปรับขนาดเป็น หนึ่งเก้าสองศูนย์ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ นะครับ เป็นขนาดมาตรฐานนะครับ กดโอเคไป ปิดตรงนี้เลยนะครับ ตัวโปรแกรมก็จะพร้อมใช้งานนะครับ อ่า แล้วก็ให้เพื่อนๆไปเลือกไฟล์สปอนเซอร์นะครับ อันนี้ก็เป็นโลโก้ทั้งหมดนะครับ ที่ผมมีนะ คลุมแล้วก็กด Open เลยครับ หรือเปิดโฟลเดอร์ขึ้นมาแล้วลากไปวางก็ได้เหมือนกันนะครับ อ่า ในโหมดแรกนะครับ ก็จะเป็นโหมด grid นะ เพื่อนๆสามารถที่จะขยายนะครับ นี่ อ่า ความมนของขอบนะครับ เพื่อนๆลองไปปรับไปได้ลองปรับกันดูได้นะครับ ความห่างนะครับ นี่ ตัวขอบมันก็จะไม่ล้นออกมานะครับ จากกรอบของที่เราตั้งค่าไว้นะ นี่มันจะปรับ auto ให้นะครับ ส่วนอันที่สองเป็น Single Loop นะครับ จะเป็น อ่า เป็นแบบอันเดียวนะครับ มันก็จะวน loop นะ นี่ อันนี้ความมนนะครับ สามารถเพิ่มได้นะ เงาจะเปิดจะปิดก็ได้นะครับ อันนี้จะเป็นฝั่งให้เลือกนะครับว่าจะเป็นฝั่งซ้ายตรงกลางฝั่งขวานะครับ แล้วก็จะเป็นด้านบนตรงกลางหรือด้านล่างก็ได้นะครับ อันนี้จะเป็นความห่างของมุมนะครับนี่ แล้วก็อันนี้จะเป็นวินาทีนะครับ อ่า ถ้าปรับสั้นๆก็ประมาณนี้เนี่ยฮะ แล้วก็เอฟเฟกต์นะครับสามมันจะมี สาม อันนะครับ เป็น fade เป็น slide up แบบนี้นะครับ แล้วก็แบบซูมนะ นี่เพื่อนไปปรับวิก็ได้ ถ้าอยากให้มันนานขึ้นก็เลื่อนมาทางขวานะ นี่ โอเค โหมดที่สองนะครับก็จะเป็น Ticker นะครับอ่าเป็นแบบ scroll นะ นี่อยู่ด้านบนหรือเพื่อนๆอยากจะให้มันมาอยู่ด้านล่าง อ่าปรับลงมาตรงนี้หรือถ้ามันยังล่างไม่พอเพื่อนๆก็ไป คลิกที่ Browser Main นะครับแล้วก็ปรับมันลงมานะครับ ให้มันชิดขอบตรงนี้ก็ได้นะ อ่า หรือระยะห่างมันเยอะไปเราก็ปรับระยะห่างปรับความเร็วให้มันช้าลงก็ได้นะครับนี่ เห็นไหมขนาดรูปมันใหญ่ไปแล้วก็ให้มันเล็กลงไปอีกอ่ะได้อีกนะนี่ ประมาณนี้อ่ะอันนี้ก็ได้นะนี่เห็นไหมครับ นี่แล้วก็ปิดเงาก็ได้อ่ะนี่ประมาณนี้เห็นไหมครับ ก็จะได้แบบแบนเนอร์ด้านล่างแบบสไลด์ด้านข้างเห็นไหมครับแล้วก็อ่ะโหมดต่อไปเป็น เป็น Browse เออเป็น Bounce ดี วี ดี นะครับอ่านี่เดี๋ยวผมปรับอันนี้ไว้ตรงตรงกลางหน่อยเห็นไหมครับ อ่ะความมนลงมาหน่อยหนึ่งนี่ ก็คือมันก็จะเด้งขอบจอนะครับแล้วมันก็จะเปลี่ยนตอนที่มันเด้งขอบจอนะนี่เห็นไหม นี่ เห็นไหมครับ นี่ไง คนยุคเก้าสิบก็จะ รู้นะครับนะนี่ โอเคอ่าโหมดต่อไปก็จะเป็น Rain นะครับเป็นแบบเหมือนฝนตกนะครับนี่มันก็จะสุ่มอันนี้จะปรับความหนาแน่นได้นะครับให้โลโก้มันแบบหนาแน่นขึ้นปรับให้ช้าลง นะครับ ปรับขนาดนะครับนี่ก็ไปปรับเล่นกันดูได้นะครับ โหมดสุดท้ายก็จะเป็น สาม ดีCover Flow นะครับนี่จะเป็นแบบ เลื่อนอยู่ตรงกลางนะครับนี่ปรับขนาดตรงนี้ อ่า จะเป็นแบบชัดนะครับด้านข้างก็จะจางๆนะครับแล้วก็สามารถปรับมนนะครับขอบมนเงาแล้วก็ความเร็วในการเปลี่ยน ได้นะครับ ส่วนเพิ่มเติมนะครับถ้าเพื่อนๆมีหน้าแรกอยากได้แบบนี้ใช่ไหมครับหน้าต่อไปเพื่อนๆอยากได้ให้มันเป็น โหมดอื่นเพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปสร้างเบราว์เซอร์เพิ่มเติมได้นะครับสมมุติอ่าเป็น แบบหนึ่ง อ่าแบบหนึ่งผมกดโอเคนะครับอ่าไปที่วิธีใช้เหมือนเดิมนะครับ เพื่อนๆอยากได้โหมดไหนก็สามารถที่จะเลือกได้นะครับก็จะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นี่นะครับก็จะเป็นหกโหมดนะครับ ก็คัดลอกได้เลยนะครับแล้วก็เพื่อนก็เพื่อนๆก็ไปวางลิงก์นะครับอ่าปรับขนาดนะครับ อ่า นี่ มันก็จะเป็นอีกอันหนึ่งอีกเบราว์เซอร์หนึ่งแยกกันก็จะเป็นโหมด grid นะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากให้เป็นอ่าโหมด rotate เพื่อนๆก็ copy ของโหมด rotate แล้วก็ไปเปลี่ยนดูนะครับกดวางนะครับ โอเค นี่มันก็จะเป็นโหมด rotate คือ setting มันก็จะเป็นค่าค่าล่าสุดที่เราตั้งค่าในโหมดนั้นๆนะครับนี่ เพื่อนๆอยากได้โหมดไหนเพื่อนๆก็ไปเพิ่มได้สมมุติอยากจะเพิ่มขึ้นไปอีก นะครับเอาไปใช้งานหน้าอื่นๆอีกอ่าสมมุติอ่าศูนย์สองนะครับ ผมอยากได้เป็น อ่าเป็นอ่าอะไรดีเป็น trigger แล้วกันอ่ะ trigger นะแล้วผมก็ วางนะครับแล้วก็ปรับขนาด ศูนย์แปดศูนย์นะครับ อ่ะนี่เห็นไหม อยากได้งี้อ่ะ อยากปรับไอตัว single loop ไปอยู่ด้านบนอ่ะอยู่ top อ่ะโอเค อันอัน main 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 มันจะปรับตามที่เราเลือกโหมดตามหน้าตานี้นะครับ เนี่ย เพื่อนๆก็ลองไปปรับดูนะครับถ้าไม่อยากได้แบบ auto แบบ main หรือว่า เป็นตัวของ auto เพื่อนๆก็ไปเอา auto ออกแล้วก็ไป fix ใช้แต่ละโหมดได้นะครับก็คือไป Copy ตัวลิงก์ไปใส่ในตัวเบราว์เซอร์ครับประมาณนี้เนาะก็ไปลองปรับใช้ไปประยุกต์ใช้ให้เข้ากับงานของเพื่อนๆได้นะครับเอออย่าลืม สนับสนุนกันด้วยนะครับเข้าไปคลิกแล้วก็ไปสนับสนุนสนับสนุนค่ากาแฟกันได้นะไปแล้วครับ บ๊ายบายทุกคนไว้เจอกันสวัสดีครับ